สวัสดีครับ ประมาณ สอง ปีก่อนนะครับ แม่ผมตกบันไดคิ้วแตกนะครับ คิ้วแหว่งไปเลย เบิ่งที่แหละครับพี่น้อง ผมก็เลยพาแม่มาร้าน DK Brow Art เนาะ ผมก็อยากให้แม่คิ้วงาม ที่เลือกร้านนี้อาจารย์เป็นแชมป์สักคิ้วรางวัลเพิ่นหลายหลายเด้พี่น้อง อาจารย์ก็สิออกแบบคิ้วให้เข้ากับหน้าตาเนาะ สักคิ้วแบบมืออาชีพงานละเอียด ใส่ใจลูกค้าทุกคน สักแบบมือเบาบ่เจ็บบ่ปวดบ่โอดบ่โอยเด้ ให้คำแนะนำลูกค้า และมีบริการหลังการสักทุกเคส
เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ไปสักคิ้ว
เขาสักดีมากไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บแล้วก็ออกมาก็สวยแบบนี้แหละค่ะ ถ้าใครอยากลองนะคะ เชิญเลยค่ะ จะได้สวยๆแบบนี้ไปเกษียณก็สวยได้นะคะ